เอวาเผยภาพชุดเดินห้างของคุณพ่อ เรียกว่าเป็นสาวสวยที่มีฐานะดีมากๆสำหรับเอวาตลก6ฉากนักแสดงจากซิทคอม6ฉากครับจ้านทายาทเศรษฐีธุรกิจยาชื่อดังไทยนครพัฒนาผลิตและจำหน่ายยาอย่างซาร่าทิฟฟี่แอนตาซินและต้องบอกเลยว่าบ้านของสาวเอวานั้นหรูหราอลังการงานสร้างเอามากๆล่าสุดสาวเอวาได้ออกมาเผยคลิปครอบครัวเมื่อทุกคนได้มีเวลาออกไปช้อปปิ้งและเป็นการเดินทางไปห้างในรอบ5ปีของคุณปู่ด้วยและต้องบอกเลยว่าคุณปู่ของสาวเอวายังเป็นสายเปย์ซื้อเครื่องประดับสวยๆราคาหลายแสนให้กับเหล่าหลานสาวแต่ละคนอีกด้วยส่วนทางด้านคุณพ่อของสาวเอวายังได้เผยลุคเรียบง่ายแต่ราคาแพงมากโดยเสื้อประมาณ6ดอลลาร์กางเกง 5-6 ดอลลาร์ทั้งชุดประมาณ12เหรียญหรือประมาณ400บาทส่วนรองเท้า Adidas 3-4,000 บาทซื้อที่พนมเปญส่วนกระเป๋าใบละแสนกว่าบาทซื้อมานานบอนเตกาตอนไปฝรั่งเศสโดยลูกสาวซื้อเข็มขัดกุชชี่ให้คุณพ่อและได้รองเท้ากุชชี่ไปอีกคู่เรียกว่าการช้อปปิ้งในครั้งนี้ทำเอาสาวเอวาและครอบครัวนั้นแฮปปี้มากๆเลยทีเดียวแถมคุณพ่อและน้องสาวของเอวายังได้ของขวัญที่ถูกใจจากคุณปู่อีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ